กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยเจจะนำประสบการณ์นะครับที่เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆนะครับ โดยการนำงบนะครับไป 500,000 บาทนะครับ และก็ไปกลับอีก 200 กิโลนะครับ แต่พระที่ได้กลับมาเนี่ย0 องค์ เป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ ไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องส่งเข้ามาทาง LINE @j ดาวเทียม หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ
ครับเรื่องนี้นะครับเจต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ความผิดของใครนะครับเป็นเจเองนะที่เสนอตัวไปดูนะครับแล้วก็จะไม่โทษใครนะครับก็มาเล่านะครับเป็นกรณีศึกษานะครับจะไม่อ้างอิงบุคคลใดๆทั้งสิ้นนะครับเริ่มเรื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยก็มีลูกค้านะครับท่านหนึ่งเนี่ยส่งพระนะครับของหลวงปู่หมุนเนี่ยมาให้เจชมเนี่ยเป็นจำนวนหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเจก็ดูก็รู้สึกว่าพระเนี่ยมีความแท้นะครับจากรูปเนี่ยก็รู้สึกว่าพระมีความค่อนข้างจะดูดีนะครับก็เลยสอบถามลูกค้านะครับว่าจะได้เข้าไปดูเวลาไหนวันไหนได้บ้างนะครับจริงๆเนี่ยลูกค้าตีเหมานะครับอยากได้ราคาเหมานะครับตอนแรกเจก็แบบว่าคือพระเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เป็นพระที่ลูกค้าเนี่ยเขาเก็บมานานนะครับก็ไม่รู้ว่าจะคุยกันจบได้ยังไงนะครับเจก็เลยบอกว่างั้นถ้าสะดวกนะครับยังไงรบกวนเนี่ยให้ส่งเป็นรูปแล้วก็พร้อมราคาที่อยากได้ไหมเดี๋ยวเจจะตีราคาให้อะไรเงี้ยนะครับทีนี้ก็รอ2วัน3วันนะครับเหมือนคุณลูกค้าเนี่ยก็อาจจะไม่ว่างสักทีเนาะทีนี้เจก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันช้าแบบเนี้ย เราจะไม่ได้เช่ากันสักทีนะครับเจก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมครับเดี๋ยวเจเนี่ยจะเข้าไปดูเองนะครับโดยลูกค้าเนี่ยอยู่ที่บ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนั้นเจก็บอกว่าถ้าลูกค้าว่างเนี่ยเดี๋ยวเจเข้าไปดูให้ก็ได้นะดูจาก GPS นะครับขาไปเนี่ยประมาณ110 กว่ากิโลนะ110 กว่ากิโลก็เลยบอกคุณลูกค้าว่าเอางี้ละกันวันนี้เจว่างนะครับเดี๋ยวเจจะเข้าไปหาละกันนะครับถ้าได้เช่าไม่ได้เช่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะไปดูราคากันหน้างานก่อนเพราะว่าพระเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้เจก็ขับรถไปนะครับไปหาคุณลูกค้า100กว่ากิโลก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับก็ขับไปพอไปถึงนะครับก็รู้สึกว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับก็เหมือนกับว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาประกอบอาชีพนะครับทำโรงงานนะครับเกี่ยวกับลูกชิ้นอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีการกำลังขออย.กันอยู่นะครับก็จะวุ่นวายมากๆเลยพอเจไปถึงเนี่ยเขาก็ให้เจนั่งกับเก้าอี้อย่างนี้เนาะนำพระนะครับนำพระมาให้เจดูทีนี้เนี่ยเจก็ดูพระนะครับแล้วก็ประเมินราคาคร่าวๆนะครับพอหยิบมาเนี่ย หลายๆอย่างนะครับจริงๆอ่ะพระเขาเป็นพระที่ดีนะครับเป็นพระแท้แต่ก็มีพระเก๊บางส่วนนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับพระแท้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นพระที่ค่อนข้างมีราคาเจก็ไปนะครับตีราคานะครับอย่างเช่นจะมีเหรียญหลักๆเช่นเหรียญตอกหนึ่งเหรียญมังกรเนื้อเงินนะครับเหรียญนั่งกวักหรือเหรียญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจก็หยิบพระนะครับแบบว่ามากองนะแล้วก็ องค์นี้เจซื้อได้เท่านี้ องค์นี้ซื้อได้เท่านี้นะครับ บอกลูกค้าอย่างเงี้ย อย่างตอกหนึ่งเจซื้อ 60,000 มังกรเจซื้อ 70,000 อย่างเงี้ยครับ พร้อมผงนะเจก็บอกลูกค้าไป เขาก็เหมือนเอากระดาษมาจดราคาเนาะ แบบว่าถ้านี้เจบอกเท่าไหร่เขาก็ตีราคาเขียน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 เงี้ยครับเราก็คิดว่าอ๋อโอเคเขาก็เขียนราคาเนาะ แล้วก็เช่าได้เท่านี้เท่านี้จริงๆไหมอะไรเงี้ยครับ เจก็นำใบราคานะครับมาดูก็ประเมินนะครับ ประเมินพระกันตอนนั้นเนี่ย ตรงนั้นพระน่าจะมีประมาณเกือบ10กว่าองค์นะครับ10กว่าองค์ ซึ่งก็เป็นพระหลักๆค่อนข้างเยอะนะครับ10กว่าองค์เนี่ยก็ประเมินราคานะครับ เจก็ถามว่าองค์นี้โอเคเท่านี้ไหมเท่านี้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ให้ความรู้สึกว่าเขาก็โอเคนะครับณตอนนั้นนะที่ใจเราคิดนะครับ ก็ ตีราคามาเขียนเขียนเขียนตรงนั้นนะครับ10กว่าองค์ใช้เวลานะครับในการคุยเนี่ย ตั้งแต่ประมาณบ่าย3โมงนะครับถึงประมาณ5โมงนะครับตอนนั้นก็คุยนะประมาณ2ชั่วโมงได้นะครับก็กว่าจะคุยราคานะครับเพราะว่าเจเนี่ยอยากให้ลูกค้าเปิดราคาที่เขาอยากได้นะครับเพราะว่าต้นทุนบางคนไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ราคาที่ดูมาเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนรู้ราคานะราคาที่ดูมาเนี่ยได้หรือไม่ได้เท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าเป็นคนประเมินก่อนเจจะเช่าได้ไม่ได้เนี่ยเจเช่าได้เท่าไหร่เจก็จะบอกลูกค้าตรงๆนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเขาประเมินมาแล้วก็จบที่ราคากลางที่เจเสนอเนาะก็เหมือนเขาจะโอเคนะครับนะตอนนั้นก็เขียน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 ราคาที่โอเคมาพอเขียนมาในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็สรุปยอดกันนะครับตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ5โมงกว่าๆแล้วนะครับก็ เขียนใส่กระดาษเนาะลูกค้าเจก็มาบวกเลขนะครับให้ลูกค้าดูแบบว่าอันนี้เท่านี้อันนี้ซื้อได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้รวมนะครับเป็นมูลค่า 372,000 บาทนะครับจากราคาที่เจประเมินเนาะเจก็เอายอดเนี่ยครับให้ลูกค้าดูเนี่ยแบบพระชุดเนี้ยจริงๆลูกค้าก็มีพระอีกชุดหนึ่งนะแต่ว่าเราประเมินชุดนี้ก่อนไงคุณลูกค้านะครับเขาก็อ๋อโอเคครับยอดนี้เนาะเจก็บอกว่าถ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเจโอนให้นะครับขอเลขบัญชีหน่อยอะไรเงี้ยจะได้โอนให้เขาก็เหมือนกับว่าลุก คุณลูกค้าเนี่ยเขาก็ลุกนะครับลุกออกไปเหมือนเจก็นึกว่าลุกไปหาเลขบัญชีอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนว่าลุกนะครับแล้วก็ไปตามแฟนของเขามาอีกทีนึงนะครับพอแฟนเขามาเนี่ยเขาก็พูดว่าขายได้นะแต่ถ้าเป็นนี่นี่ไม่ขายอ่ะ น้อยไป อะไรอย่างงี้นะครับเจก็แบบโอ๊ย อ๋อน้อยไปเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า เจก็ถามนะครับตอนนั้นเจก็เลยถามว่า พี่อยากได้เพิ่มเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเจลองตีเพิ่มให้ใหม่ก็ได้นะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นพ่อค้าเนาะบางทีเนี่ยบางอย่างนะครับอาจจะเช่าได้ถูกเช่าได้แพงก็ว่ากันไปเนาะทีนี้เนี่ยเจก็เลยบอกว่าจะให้เจตีให้ใหม่ไหมหรือว่าอะไรที่คิดว่าขายได้แพงกว่านั้นนะครับ ให้ลอง เอาออกก็ได้นะครับเจไม่เช่าก็ได้อันไหนที่คิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะไปดูคุณลูกค้าบอกว่าดูจากไลฟ์สดมาเนาะก็ราคาบางอย่างเนี่ยก็จะอิงตามไลฟ์สดอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าถ้าอันไหนรู้สึกว่าไม่โอเคอันไหนที่รู้สึกว่าเช่าไม่ได้ไม่อยากปล่อยหรือถูกไปนะครับก็เอาออกก็ได้นะอันไหนที่พอมีมุมให้เจเนี่ยเจมาแบบ100กว่ากิโลเงี้ยแบบพอจะแบ่งได้ก็ได้นะครับอะไรเงี้ยเขาก็นั่งอยู่กับผมเนี่ยครับคือเจนั่งตรงนี้ใช่ไหมเขาก็นั่งเผชิญหน้ากับเจเงี้ย ก็เหมือนนั่งเงียบกันนะครับ คือเจก็หยิบพระมาส่องแบบเขาก็แบบ พี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะ แบบจริงๆพี่มีกำไรนะ พี่เก็บมาตั้งแต่องค์ละพัน องค์ละไม่กี่บาทเนี่ยครับ คือแบบเป็นคนที่เก็บพระเดิมๆมาตั้งแต่ยุคแรกๆ เขาบอกว่าเขาเก็บมาแบบว่าพระไม่ค่อยมีต้นทุนแล้ว จริงๆอะพี่มีกำไรหมด เพราะว่าอย่างตอกหนึ่งเนี่ย เขาบอกเขาเช่ามาองค์ละพัน แต่ว่าเจให้เขา60,000อย่างเงี้ยครับ ก็คือ ตามที่คุยกันนะ เพราะเหรียญมีลั่นนิดนึงนะครับ พูดจริงๆพี่ก็มีกำไรแล้วนะ แต่ว่า นั่งมองหน้ากันเนี่ยครับ ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้เขาก็พูดคำหนึ่งออกมานะครับ เขาบอก จริงๆที่นั่งอยู่เนี่ยแบบพี่รอให้แฟนมา ให้เจกลับนะอะไรเงี้ย ผมก็แบบอ้าว เหรอครับ <laughs> คือเหมือนกับว่านั่งรอให้แบบ แฟนมาบอกว่าให้ผมกลับอะไรเงี้ย พี่ไม่กล้าพูดเอง พี่เกรงใจอะไรเงี้ย ผมก็บอก อ๋อ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ได้ครับ งั้นแบบถ้าจะไม่มีองค์ไหนเช่าได้เลยก็ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเจแบบขอตัวกลับก็ได้อะไรเงี้ย ทีนี้เจก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวเจขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ ก็เลยบอกเขาอะไรเงี้ย พอเจไปเข้าห้องน้ำกลับมาอีกทีก็คือลูกค้าเนี่ยเก็บพระเก็บไปเลยนะครับ เก็บไปแล้วอะไรเงี้ย ก็หยิบเป็นเหมือนพระใหม่ๆมา ก็ไม่มีราคาเล่นอะไรเงี้ยครับ เจก็เลยแบบ อ๋อ พวกนี้แบบว่าไม่ได้เล่นเลยครับ เอางี้ก็ไม่เป็นไรก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเจขอตัวกลับก่อนก็ได้ ลูกค้าก็เลยบอก โอเคครับ ไม่เป็นไร ผมเกรงใจ ค่อนข้างเกรงใจเนาะ แบบให้ผมช่วยค่าน้ำมันไหม อะไรอย่างงี้ ก็เขาก็ดีนะ แต่ผมบอกว่า ไม่เป็นไรก็ได้ครับ แบบเพราะว่าผมเป็นคนเสนอตัวเองเนาะ ขอตัวกลับนะครับ ก็คุยกันแบบว่า งั้นไม่เป็นไรเนาะ ถ้าไปแบบผมมีโอกาสผมไปพันทิปอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมไปหาคุณเจก็ได้นะ เอาแบบพระไปปล่อยอะไรเงี้ย ผมก็บอก อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ ขอตัวกลับนะครับ ก็กลับบ้านมือเปล่าเลยนะครับ จำนวนการเช่าพระคือ0องค์จริงๆนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีพระประมาณแบบ ผมว่าต้องมี 20-30 องค์นะครับ แต่ว่าเขาไม่ปล่อยผมเลยนะ สักองค์เดียวนะ องค์ไหนปล่อยได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ แบบก็ถือว่าโอเคเข้าใจนะครับ เข้าใจคุณลูกค้าละกัน ว่าราคามันอาจจะไม่โดนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับ โอเคกลับมาตัวเปล่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าจบงานไปนะ วันต่อมานะครับ ผมก็เห็นเพื่อนผมลงแบบพระแบบหน้าพระคุ้นๆมากเลย ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ องค์นี้ผมก็ไปดูมานี่หว่าอะไรเงี้ย สรุปนะครับ เขาไปปล่อยกับอีกคนนึงนะครับ ที่เป็นเซียนเหมือนกัน ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เขาเหมือนเอาราคาเรานะครับ ไปเทียบ เหมือนเอาราคาเราไปอิงกับอีกคนนึงนะครับ ว่าแบบคนนี้เช่าได้แพงกว่า เช่าได้แพงกว่า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเหมือนกับว่า มันก็รู้สึกนิดนึงนะครับ แบบว่า เอ๊ะ เอาเราเป็นแค่ตัวเช็คราคาอะไรเงี้ยครับ แบบไปกลับ 100-200 กิโลนะครับ จริงๆวันนั้นเนี่ย จริงๆเจเช่าได้ดีหลายๆองค์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเมื่อเขาไม่ได้ปล่อยนะครับ บางทีเนี่ยพระเรื่องเจ้าของนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเจก็มาเล่านะครับ เรื่องราวให้ฟังแล้วกันเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ ต้องบอกก่อนอันเนี้ยมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่ตลก หรือว่าเป็นเรื่องที่เจอในชีวิตประจำวันก็เหมือนมาคุยมานั่งแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ วงการพระเนี่ยต้องเจออะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ แบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็สตรองเยอะ ๆ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปเล่าเรื่องแบบนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดเนี่ยมีพระหลวงปู่หมุนเนี่ยต้องการปล่อยให้เจเช่านะครับ รบกวนส่งพระนะครับมาทาง LINE @j ดาวเทียมนะครับ จริงๆเนี่ยส่งมาก็แจ้งราคามาด้วยนะครับ จะดีมากเลยเพราะว่า เรื่องต้นทุนของลูกค้าเนี่ยจะอยากให้ลูกค้าเป็นคนเปิดเนาะนะครับ จะได้สบายใจเจต่อรองเอานะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย